เรามา จัดโต๊ะจีนปลอบใจน้องพลอยทองทายผลบอลไม่ถูก
ก็เสมอ
นะคะ ก็แต่จริงๆมันก็ได้อยู่ไง อันนี้ก็จะได้หญ้าหวานนะคะ หญ้าหวานมาจากบ้านซุ้มบัวบานนะคะ แล้วก็มีกล้วยนะคะ วันนี้แล้วก็มีอ้อย แล้วก็หญ้า หญ้าเนเปีย นะคะ ป๊าดเขาใส่อ้อยปานไอ้นี่ขึ้นบ้านใหม่เอาโลดเนาะโซ <laughs> เดี๋ยวควานเดี๋ยวก็เดี๋ยวอาบน้ำปะแป้งนะคะ อาบน้ำปะแป้ง ให้น้องพลอย แล้วก็ค่อยเข้ามาในคอกนะคะ ก็ทั้งจะให้กินทั้งป้าจิ๋มแล้วก็น้องพลอยเลยนะคะ
ปลอบใจ
ปลอบใจพลอย เอาเข้ามาเลยเปล่าพี่พี่เดียว
โทรศัพท์กสอยู่ไหน
เออเออ พี่เดี๋ยวว่าเดี๋ยวพาคุณป้าจิ๋มเข้ามาก่อนนะคะ เราเอาช้างออกไปไว้ข้างนอกก่อนเพื่อเคลียร์พื้นที่นะคะ พลอยใจเย็นลูก อ้าวลืมเปิดไมค์โอ้นึกว่าลืมเปิดไมค์เปิดแล้ว พลอยใจเย็นรอก่อน เดี๋ยวต้องอาบน้ำก่อนนะคะ แต่ละคนต้องอาบน้ำก่อน แล้วก็ค่อยเข้ามากิน อาบน้ำก่อนทานอาหารนะคะ พี่นัทแจ้งว่าน้องพลอย สามารถเข้าใกล้เพื่อนได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเล่นกับทองสุกพันล้าน แล้วก็น้องพลอยมีเหานะคะ เดี๋ยวคุณหมอจะฉีดยาให้อาทิตย์ อาทิตย์หน้านะคะ เห็นคุณหมอว่าอย่างนั้นนะคะ จิ๋มมาแล้ว
ห้อยตรงข้างล่างดิ
จ๋า ปิดคอกไว้ก่อน อ้าว ช้างน้อยช้างใหญ่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีช้างสี่เชือกนะคะ ทำไมถึงมีช้างสี่เชือกล่ะ บ้านนี้ อ่าอิตาลีชนะค่ะ ตอนแรกอ่าอังกฤษ อังกฤษอะไรนะอังอัง
มา
อังกฤษยิงได้ก่อนนะคะ ในวินาทีแรกๆเลยนะคะ
สองนาทีแรก
<laughs> คุณชาลาล่าบอกว่าจริงๆน้องพลอยทายถูกนะคะ เพียงแต่น้องทนเสียงกดดันให้ไปอีกฝั่งไม่ไหว น้องต้องเบนคิมเบนขีเข็มไปอีกทีม จริงๆแล้วน้องทายแม่น แต่ติดลูกลังเล อ่าอิตาลีนะคะ อิตาลี อิตาลีชนะลูกโทษนะคะสามต่อสองนะคะ เพราะว่าไปอ่ายิงได้
หนึ่งสอง
ยิงยิงลูกโทษ ได้ ตอน เอ้ยไม่ใช่ ยิง อิตาลียิงเสมอในช่วงเกือบจบเกมนะคะ ก็เลยได้ยิงลูกโทษกัน ยิงลูกโทษก็อิตาลีก็เลยชนะไปสามต่อสองนะคะ อาบน้ำกัน อาบน้ำกัน พลอยเดี๋ยวหนูรอรอก่อนลูก
มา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 
เดี๋ยวอาบน้ำก่อนแล้วค่อยกินนะคะ
เดี๋ยวนะ
มันต้องอาบน้ำก่อน โอ้ยดู กินน้ำก่อน กินน้ำก่อน
ถอยจิ้มถอย
ป้า ป้ารอก่อนลูกป้า ป้าเดิน
ป้าคนเดียวเลย
ถอยจิ้มถอยมา
ไหน เห็ดไม่มา
เอา จิ้มถอย
ป้ารอก่อน
ถอยไปก่อนนะมาเว้ยนะ มาหน่อยมา หน่อยมาหน่อยมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพลอยพลอยพลอยถอย
ถอยถอย
มาหน่อยมาไปปิดท่อไปก่อน
เอาเอา
ถอย
ยังไม่ทันได้อาบน้ำเลยนะคะ
มาเว้ยนะมามา
อ๋อ ที่พี่เดี่ยวบอกให้ปิดข้อไว้ก่อนเพราะว่าจะกิน
ไม่ก็ไปจับวะ เอ๊ะ
มามาเดี๋ยวปล่อยมามาเร็วมามา ปล่อยมาเล่นมา มามามา
พลอยอาบน้ำก่อน
มาเร็ว
ถอยถอย
ถอยมาเลยมา ถอยมา
ไปไปอาบน้ำก่อนลูก
ถอยถอย
ได้กินได้กินจะทำ
พี่จะไปจับมันนี้
เอา
นั่งลง
ไม่ไปจับมันน่ะ
มา เดี๋ยวนาย
พลอย
มาเว้ยนะ มามามา
เหมือนตอนนี้กำลังจะจับปูใส่กระด้งนะคะ
มาเลยมา
เออเอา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 
สนมาก
มาเว้ยมามามา
เอาเอา เอาเอาเอาหิวกล้วยอยู่ข้างในคอกนะคะ เอาไปแล้ว พลอยอาบน้ำก่อน
มาหน่อย มาหน่อยมา มา เร็ว เอาหน้ามา
อาบน้ำก่อนค่อยกิน
เฮ้ยตกใจแล้ว นั่งลง ยิ้มถอยมายิ้มนั่งลง
ในที่สุดก็ได้อาบน้ำแล้วนะคะ
เดี๋ยวลง ยิ้มเบนนะ
ถ้าเปิดคอกไว้เมื่อกี้คงจะเข้าไปกินกันแล้วนะคะ ทั้งสองคนแม่เอ่อป้าหลาน
มายิ้มนะ นั่งลง นั่ง ลงเรียบร้อย เดี๋ยวลง
เห็นพี่เฟิร์นนะคะ
ยิ้ม
เห็นพี่เฟิร์น
นั่งลงยิ้ม
กลมมากค่ะ น้องพลอยกลมมากพุงพุงกลมเลยค่ะ ไอ้ต้าอ้วน ไอ้ต้าพุง
นั่งลงนี่ นั่งลงนี่ นั่งลง นั่งลงให้หลานเห็นดูไม่หนีไปไหนหรอกนั่งลงเออ
เออ นอนเลยจ้ะ
นั่งบ่ได้นอน
เยี่ยม
ควานเดี่ยวบอกให้นั่งนะคะ ไม่นั่งนอน
นั่งลงเยี่ยมนั่งลง
จิมก็กว่าจะนั่งได้นะคะ เออเอาแต่ละคน
เยี่ยมลง
แต่ละอ่ะป้ากับหลานนะคะ
มาเยี่ยมมา
ได้กินกล้วย ได้กินอ้อยอยู่ข้างในคอกนะคะ ตอนนี้ก็จะเริ่มอยู่กันไม่นิ่งแล้วนะคะ คอกันทั้งป้าทั้งหลานนะคะ
เยี่ยมมา นั่งลงนี่
ดูท่านอน โอ้ยเอ็นดูจริงๆเลย เป็นตาซังมากเลยค่ะพลอยเอ้ยพลอย
เอาพลอยเย็นมา เย็นมาลงมา มาเย็นมาพลอยมา หน่อยมา
ติดป้าจิ๋มนะคะพลอยเนี่ย ก็เหมือนทุกท่านว่านะคะ วันนั้นนะคะ เศษอาหารที่ติดซอกฟันน้อง
มาเย็นมา
งั้นคงจะไปอิตาลีแล้วแหละ
ออกหมดแล้วเหรอจ๊ะ พี่พี่นัทบอกว่าเศษฟัน
มาเย็นมา
พอเคี้ยวพวกพวกหญ้าพวกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ทั้งสองเลย เย็นมาทั้งสอง
มันก็จะ
เย็นเย็นมา
มันจะทำให้สุขภาพฟันดีขึ้น
มา
แล้วมันก็จะ
เย็นมา
หลุดออกไปนะคะ
เอา เย็นถอย เอาถอยนั่งลง นั่งลง เย็นมา
ร้อนไหมเนี่ย
มาถอย เอาเปิดคอกเลย ยิ้มถอย เปิดเลย
เนี่ยเนี่ย พอได้ยินว่าเปิดคอกนะคะ พอได้ยินว่าเปิดคอก
เอ้ยพลอย
พลอย
ไปเลยไปเลย
คนดีแต่เอา
เอาเอาเอา
โอ้ย
ไปทำอะไรแล้ว
มันกินไม่ได้ อันนั้นอะเครื่องเสียง
ไปเลย
เอาเอาเอา
เดี๋ยวตามกันเองมันติดกันคือได้น่ะ
เอาเอาเอา
มันมีการใช้งาน
ไม่ใช่ มีชะงักจะเล่นทรายไงชะงักจะเล่นทรายเอา
ไปออกไปออกไป
พี่นุ้ยเดี๋ยวเก้าอี้ไว้ข้างในแหละเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตั้งกล้องไว้
เอาพี่พี่เดียวอย่าเพิ่งปิด
เอาได้
ไม่อ้อมจะเอาเก้าอี้ไปข้างใน ปิดยังไงอ้อมใส่กระโปรงแม่
รอดมาได้เหรอ
ใส่กระโปรง
ขอโทษขอโทษขอโทษ
อืม
เออแม่ลูกแม่ลูกแม่ลูก
อืมขออภัยค่ะ เอาเอามันเงยหน้าขึ้นได้ไหมนี่
กดนี้ไงได้ไหม
ได้ไหมมุมนี้ได้ไหม
นี่ไง
หรือถอย โอเค อย่าชนก็พอนะจ๊ะอย่าชนอย่าชนกล้องพี่ออมนะคะก็พอนะคะ ทายไม่ถูกไม่เป็นไรปลอบใจนะลูกนะได้กินกล้วยกินอ้อยกินหญ้ามีหญ้าหวานอยู่ข้างล่างนะลูก หาอะไรป้าจิม
มันสว่างไหมอ่ะ
สว่างหรือถอยถอยกล้องนิดหน่อย
หน่อยมาแล้วหน่อยมา
เปิด เอาลงยังไง เอากล้องลงยังไง
ไอ้วงกลมมันก็กัดงัด
เอากลม
มันยังไงเป็น
มันลง
กดลง
ทำให้เป็นอ๋อ
เนี่ยลากลง
อ๋อมันลากลงอ๋อมันทำอย่างนี้
ลอยลงโต๊ะแล้ว
อ้าวพลอยทำไมทำอย่างนี้ล่ะลูก วิวสวยมากค่ะบรรยากาศ บ้านน้องพลอย
บ้านทุ่งทุ่ง
ถ้าเอาผ้าผ้าไหมมาปูข้างล่างตรงนี้เนาะ ว่าขึ้นบ้านใหม่ พลอย ไก่มากินกล้วยแล้วนะจ๊ะ อันนั้นหญ้าหวานใช่ไหมที่จับไปกินอ๋อได้
กินหญ้าหวานดิ
ได้กินหญ้าหวานข้างล่างหรือเปล่า
กินด้วยเล่นดินด้วยอ้าว
อ่าเออเอา ช้างแดงไปแล้วค่ะป้าจิ๋มเออเอา โอ้โหจับได้เยอะมากเลยอ่ะ ปลาเสกทรายค่ะ ร้อนค่ะ
อือหือ
อ่า
จีมเอ
พลอ้ย
ย
ป้าพลอยขอด้วย ป้าพลอยขอด้วยติดมากเลยอ่ะ
ติดกันมาก
ฮะ อันกล้อง
หันกล้องกลับ อ๋อ แอดมินเยอะนะคะ พี่ล่าเรียกพลอยเองนะ <laughs> อังกฤษอังกฤษลั่นเลยพลอยพลอยเดินไปอิตาลีแล้วด้วย <laughs> คำล่านั่นแหละค่ะ กวน วันนี้คำล่าติดงานหมอลำอีกแล้วค่ะ
เล่นดินปากก็
อ้าวพลอย เอออ้าว ทาเคลือบแมลงไปลูกไป แล้วก็ไปแอบกินหญ้าอยู่คนเดียวนะคะ ไม่รู้ใครจะ ไม่รู้ใครจะแย่งนะ อยู่ตรงนั้นน่ะ อือหือเอาไป เล่นฝุ่น เขาจะมีแต่หนุมานคลุกฝุ่นใช่ไหมคะ อันนี้ช้างคลุกฝุ่นค่ะ เออเอาเออเอา <laughs> ความหยอกกันสองคนนี้ ต่อไปมีทายผลอะไรอีกไหมคะ
มีมีไอ้เจ้าบอยเจ้าบอยอยู่ขอนแก่นอะทายถูก
มีทายผลอะไรอีก อ๋อ สิงโตขาวอยู่ที่ขอนสวนสัตว์ขอนแก่นไทยถูก
ใช่
เอาใหม่นะพลอย รอบหน้า หนูจะทายอะไรดีลูก
เพราะสวนสัตว์สงขลาก็ผิด
โอ๊ยโอ๊ย ดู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 น้องพลอยเล่นนะคะ ดูน้องพลอยเล่นนะคะ โอ้โห ไอ้ตาอ้วน เอ้ย อยากไปถ่ายจริงๆค่ะ แต่มันร้อนกลัวสัญญาณหลุดหายนะคะ อยู่ตรงนี้ก็พอ <laughs> ผลฉลากกินแบ่งใช่ไหม วัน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 ที่หนึ่งกับวันที่สิบหกใช่ไหมคะ
อือหือขี้ฝุ่นปล่อยเอ้ย
จ้อนลิงที่สงขลาก็ทายเสมอถูกครึ่งหนึ่ง <laughs> สิบหกนี้จับเลขให้แม่แม่พลอยจับเลขไหมลูก วันนี้วันที่สิบสองแล้ว แม่แม่ เอฟ ซี บอกว่าให้จับเลข
จับเลขไม่ได้
จับยังไงเนาะ จับเป็นตัวเลขนี้บอกหนึ่งถึงสิบอย่างนี้ใช่ไหมทำเลขศูนย์ถึงถึงถึง
ใช่ ใช่ ก็คือรอบแรกก็คือทำลูกบอลมาสิบลูกหนึ่ง
หนึ่งศูนย์ถึงเก้า
หนึ่งถึงศูนย์
อือหือ
แล้วก็เขียนแล้วก็หยิบทีละลูกทีละลูกแล้ว
ถ้าเกิดว่าทายถูกนี่คือจะเป็นเจ้าแม่พลอยนะ
เจ้าพ่อ
เจ้าพ่อ เจ้าพ่อพลายพลอยทอง ถ้าเกิดทายทายเลขถูกป้าดป้าดป้าด
กินเยอะนะอ้อยอ่ะพลอยเอ้ย
แอดตั้งสำนักเจ้าพ่อพลอย <laughs> โอ้ย มันเดือดเดียงดา
อย่าไปซูนคีงมัน
ศูนย์โต๊ะ หวานดีมาก พี่นัทบอกว่าเดี๋ยวรอโรงพยาบาลเปิด รอโรงพยาบาลเปิดเดี๋ยวจะไปทำคอนเทนต์ชั่งน้ำหนักพลอยชั่งน้ำหนักชั่งน้ำหนักพี่อ้อมชั่งน้ำหนัก พี่เฟิร์น นะคะ แล้วก็ส่วนสูง ยืนสามคนเลย
พลอยเอ้ย
ไก่ก็จ้องจะกินแต่กล้วยอย่างเดียวเลยอะดูดิ เอาเล่นดินอีกอ่ะไป ไปเล่นต่อลูกไป
ถ่ายตอนมันเล่นดิ ไม่ได้ แต่มันไงว่ะ
น้องพลอยน่าจะมีเหานะคะพี่นัทบอกว่า มีเหาเดี๋ยวจะฉีดยาให้ พลอยทายผลหวยไหมล่ะลูกส่ง พลอยเอ้ยเฟยถ่ายรูปไปให้หน่อยจะไปทำเป็นภาพหน้าปก อือหือเสียงกินนะคะรวบอือหือ
อืม
อือหือลูกกินอืม กินมีความสุขมากเลยนะคะกินแบบอร่อยอร่อยมากเสียงดังกรวบ ป้าจิ๋มค่อยๆดูดน้ำเหรอป้าป้า น้อยเอามีดตัดไหมอะตัดเชือกออก ให้จิ๋ม
เอาไม่ได้
จิ๋มเบาก่อนจิ๋มแป๊บนึง ตัดเชือกก่อนลูก พี่เอาเชือกออกด้วยเด้อ
พลอยเอ้ยกินกล้วยอย่ากินอ้อยหลายนะพลอยนะ
พอแล้วพลอยน่ะ
พรุ่งนี้งานเขาอีก
พี่เดียวบอกว่า พออย่ากินอ้อยเยอะนะลูกโอ้โอ้โอ้
โอ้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 ไปถูหลังเขา โอ
ทูดโอ้ย
้ ยพลอยเอ้ยลูก
สรุปว่าจิ๋มนี่เป็นเสาหรืออะไรลูกทำไมไปถูอย่างนั้นล่ะลูกเอ้ยไปถูป้าอะไรคักแท้อีหลา <laughs> อ่ะ ที่ที่พึ่งพิงนะคะ แล้วพยายามจะถอยหาตลอดเลยนะคะ ป้าจิ๋มหายไม่ได้เลยนะคะ
ประเด็นลากลงเตียง
<laughs> มันไม่สะใจ มันไม่สะใจจากพี่เฟิร์น พลอยพอแล้วอ้อยนะพลอย พออ้อยให้จิ๋ม ดูดกินแต่น้ำ
เออกินกล้วย เดี๋ยวมาหาพ่อมาแล้ว
เชือกออกก่อน พลอย เบานะ พลอย ที่เดี๋ยวเอา อ้อยไปให้จิ๋ม พอแล้ว ไม่ให้พลอยกินอ้อยเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพลอยจะคางบวมให้ป้าจิ๋มกินนะคะ ควบคุมอาหารการกิน เอ้า ไปโยนให้พลอยอีก ป้าเอ้ยป้า
ผมมีโทรศัพท์ดิ
มากินกินแบ่งกันว่ะ <laughs> กินแบ่งกันแบ่งกันว่ะ
<laughs> ยังโยนให้อีกนะ เราควบคุมอาหารน้องพลอยให้น้องพลอยมีสุขภาพดีนะคะ อาหาร ที่มียาเยอะสารเคมีเยอะนะคะ พี่หมอก็ไม่แนะนำให้ให้ให้ทานนะคะ อย่างเช่นพวกแตงโมอะไรเงี้ย พวกสีสวยๆอะไรเงี้ย พี่นัทก็ ไม่ให้กินนะคะ ให้กินพวกหญ้าพวกไม้อะไรเงี้ยนะคะ อ้าวเพลงดับ
อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ อย่าดื้อ
ถอยพลอยลูก เดินวนอยู่
เบาลูก
กินเนี่ยหาเขากินเนี่ยแบบวนเนี่ยน่ะ
หมดแล้วโบเบ๋ เคยให้กินนะคะ ก็เลยเดินมาหา
อันนี้อะไรอ่ะ อ่านดูสิ
ป้าห่วงหลานก็หลานไม่ได้กิน
มองตูดพลอยไปก่อนนะคะ
น้องอ้อมพายส่งเสลด พายส่งเสลดนะพายส่งเสด็จเป็นไงบ้างคะ
ก็เดี๋ยวเสร็จเสร็จจากตรงนี้ก็จะดูว่า
เดี๋ยวเสร็จจากนี้เดี๋ยวขึ้นไปถามอาการกับพี่นัทนะคะ
พลอยลูกพลอย
พลอยดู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 คนขอนะคะดูคนขอ
พลอยเสื้อขาวเด้อลูกเด้อ มาสิบ่ครบมือเด้
โอ้ย
ถอยพลอยถอย ไปแล้ว โอ้ไล่ไก่ก็ไล่ไปเนี่ย มากแห้ง
โอ้ยโทรศัพท์ โอ
ติด้เลย
ยขอโทษนะคะอีจ้าแป๊บหนึ่งขอโทษนะคะ
กดสองทีข้างหลังเนี่ยไม่ได้รูด
เดี๋ยว
พอดีเวลามันอันเนี้ยมันหนักแล้วมันก็
อ๋อ
คือตัวไม้กันสั่นเนี่ยมันก็จะหักลงเองมัน
อ๋อขอขอโทษนะคะพอดี เอ่อ อะไรนะต่อไมค์แล้วมันหนักนะคะโทรศัพท์ พลิก เฟิร์นเนี่ยเคาะ อ๋อ
กี่โมง
ไปเดี๋ยวขออนุญาตไปทำงานอื่นต่อ
สิบโมงแล้ว
แล้วกันเนาะสิบโมงแล้ว เดี๋ยวขอ <laughs> ให้พลอยทำพิธีไล่โควิดเดี๋ยวยังไงขออนุญาตแม่แม่ เอฟ ซีไป
นุ่นเต้นแล้วนะ
<laughs> เต้นคนเดียวแล้วนะคะเออเอา เดี๋ยวจะขออนุญาตแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ไปทำงานอื่นต่อก่อนนะคะแล้วก็ไว้เจอกัน ช่วงไม่ไม่มั่นใจว่าช่วงเย็นจะได้เข้ามาไหมนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ
เดี๋ยวจะอัปเดตอาการของสเด็จ
เดี๋ยวจะอัปเดตอาการทรงเสด็จด้วยนะคะยังไงไว้เจอกันใหม่วันหลังนะคะ สวัสดีค่ะ